เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Working Style ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้า เบนจามินเจมส์เดวิสเชื่อทัพช้างศึกจะปรับตัวกับอากาศหนาวได้แน่นอนในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะฮะนำทัพช้างศึกลงสนามฝึกซ้อมมื้อแรกอย่างเป็นทางการ เพื่อจะเตรียมทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย อายุ ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ถึงนี้ โดยทางเบนจามินเจมส์เดวิสกองกลางออกฟอร์ดยูไนเต็ดได้กล่าวว่ามีความสุขมากเลยครับที่ได้กลับมาติดทีมชาติไทยกันอีกครั้ง ตอนนี้ตั้งตารอคอยจะลงซ้อมเต็มที่แล้วเมื่อถามถึงการร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมในศึกช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปี เบนจามินก็ได้กล่าวว่าทำความรู้จักกันแล้ว ผมคิดว่าทีมเรานั้นมีกลุ่มนักเตะที่ดี และตั้งตารอที่จะทำความคุ้นเคย และก็ลงเล่นด้วยกัน แน่นอนว่าเป้าหมายคือการผ่านเข้ารอบสุดท้าย และเก็บชัยชนะทั้ง สาม เกม ผมจะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการลงเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ มาช่วยกับทีมชาติไทย ส่วนตัวไม่ชอบอากาศหนาวเย็น แต่วันนี้ก็ซ้อมวันแรกนะฮะ มีแสงแดด รู้สึกดี อีกไม่กี่วันน่าจะปรับตัวได้ ขอบคุณแฟนบอลที่ตามเชียร์ ถ้ามีแฟนบอลตามมาให้กำลังใจถึงมองโกเลีย ก็ขอบคุณมากเลยครับ ผมจะคว้าสามแต้มฝากแฟนบอลที่จงได้ สำหรับทางทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี อยู่ในกลุ่ม เจ ร่วมกับทางมาเลเซีย สปป.ลาว และก็มองโกเลีย ซึ่งมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติมองโกเลีย วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เวลา สิบสี่นาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย สปป.ลาว เจอกับทางทีม และวันที่ สามสิบ ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติมาเลเซีย ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play และก็ช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า แข้งใหม่ AFF รับแก่งฟรีคิกเฉียบคม โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้ง อยู่ระหว่างรวบรวมรายชื่อ เตรียมจะลุยศึก AFF คัพ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ ซึ่งมีแชมป์คือเป้าหมายเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เขาคนนี้ได้รับสัญญาระยะยาวไปไกลถึงเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จนได้ ซึ่งทางมาโน่โพกิ้งกำลังจะได้กองหลังคนใหม่เข้าสู่ทีมชาติไทย เสริมแกร่งแนวรับในการไล่ล่าแชมป์ถ้วยใหญ่ที่สุดของอาเซียนในครั้งนี้ สำหรับทางจักรพันธ์ไพสุวรรณปราการหลังวัย หก ปี จากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั้น ในรายการนี้เขามงพังประตูพาทีมคว้าชัยชนะเหนือเมืองทองยูไนเต็ด นอกจากเขาจะมีความโดดเด่นในลูกกลางอากาศที่สามารถทำประตูได้แล้ว เขายังคอยสกัดเก็บกวาดลูกกลางอากาศในกรอบเขตโทษกันอีกด้วย เขายังถือเป็นนักเตะแนวรับสารพัดประโยชน์นะฮะ ที่สามารถเล่นในหลากหลายตำแหน่งในพื้นที่แนวรับ กองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟในระบบแบ็กโฟร์ แบ็กขวา วิงแบ็กขวา รวมถึงมิดฟิลด์ตัวรับ เขาคือหนึ่งในเซนเตอร์ฮาล์ฟสมัยใหม่ที่มีสิ่งที่โดดเด่นในตัวหลายอย่างเลยทีเดียว เขาแสดงให้เห็นแล้วในเกมที่ทาง บี จี ปทุมลุยเวที เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย บุกดวลชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่เกาหลีใต้ ในการทำหน้าที่แทนวิกเตอร์คาร์โดโซ อันเดรส ตูเยส เข้าไปยืนคู่กับทางอิฟรานฟันดี้ พร้อมกับผลงานอันยอด ที่สำคัญจักรพันธ์ไพสุวรรณคนนี้เป็นกองหลังสมัยใหม่ที่มีผลต่อการเล่นเกมรุกของทีม มีการออกบอลอย่างแม่นยำ สามารถวางบอลยาวแนวลึกให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ แถมยังครอสบอลจากด้านข้างให้กับเพื่อนเพื่อจะหวังผลในการเข้าจบสกอร์ได้อีกด้วยนะ ซึ่งนี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นของจักรพันธ์ไพสุวรรณที่กองหลังหลายๆคนนั้นไม่มี คือเขามีการยิงฟรีคิกที่เฉียบคม แม่นยำ หวังผลได้ ซึ่งมีผลอย่างมากต่อการลุ้นประตูจากจังหวะลูกเซตพีซโดยแฟนบอลเตรียมรับชมหรือว่ารอชมกองหลังยุคใหม่ที่มีชื่อของจักรพันธ์ไพสุวรรณลงสนามกับทางทัพช้างศึกของมาโน่โพกิ้งคนนี้ได้เล่นครับนะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะจักรพันธ์ไพสุวรรณแข้งใหม่ลุยศึก เอ เอฟ เอฟ ในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือนลีกสเปน โอซาซูน่าเปิดตัวแข้งไทยทำเอาฮือฮาวงการลูกหนังเมืองไทยกันเลยทีเดียว เมื่อสโมสรโอซาซูน่าแม็กย่าทีมดังแห่งลีกสูงสุดของทางสเปน ประกาศเปิดตัวเนโน่ธนาตุลธาดาวิโรจน์แข้งไทยร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยนีโน่ธนาตุลคนนี้เป็นแข้งฟุตซอลทีมชาติไทยวัย ยี่สิบ ปี สร้างความฮือฮาย้ายจากทางชลบุรีบลูเวฟไปร่วมทีมโอซาซูน่าแม็กย่าทีมดังแห่งลีกสูงสุดของทางประเทศสเปนด้วยสัญญายาวถึง สาม ปี โดยเขาได้บอกว่าผมดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม มันเป็นโอกาสที่เหลือเชื่อสำหรับผม และผมทำงานอย่างหนักเพื่อจะให้บรรลุเป้าหมาย จะพยายามทำให้ดีที่สุดในครั้งนี้ ตอนนี้ผมยังต้องปรับตัวกับทุกสิ่งรอบตัวในครั้งนี้ ทางนี้ติโน่ธนาตุลธาดาวิโรจน์นั้นจะสวมเสื้อหมายเลข สิบสอง ลงเล่นกับทางสโมสรโอซาซูน่าแบ็กย่าในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กไทยอีกคนหนึ่งนะฮะที่มีดีกรีที่ไม่ธรรมดา ต้องยกนิ้วโป้งให้น้องคนนี้เขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ผลงานโค้ชปาร์ค ห้า แมตช์แพ้ ห้า เสียไปถึง สิบสาม ประตู โดยสื่อยักษ์ใหญ่ในเวียดนามตีข่าวนักทัศนะลูกหนังชื่อดังของเวียดนามให้ความคิดเห็นถึงการนำทีมของโค้ชปาร์คฮังซอต่อผลงานที่เกิดขึ้นกับทางทีมชาติเวียดนามในตอนนี้ ซึ่งปาร์คฮังซอนั้นนำทีมชาติเวียดนามลงสนามในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามโดยกวางตุงให้ความเห็นถึงการทำทีมของปาร์คฮังซอว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยตื่นตัวสักเท่าไหร่นักค่อนข้างไปในทางหัวโบราณอาจเป็นเพราะมีเพียงไม่กี่คนจะสามารถพูดคุยกับปาร์คฮังซอได้ ทั้งในเรื่องของความคิดเห็นรวมไปถึงในเรื่องของการวิจารณ์ผู้ช่วยก็คงไม่กล้าให้คำแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านแท็กติกมากมายนักซึ่งหากดูจากการประเมินในเกมคัดบอลโลกที่ผ่านมาในรอบสามแล้วดูเหมือนว่าปาร์คฮังซอนั้นยังขาดในเรื่องของความคิดรวมถึงนักเตะเองดูเหมือนว่าจะไม่มีการพัฒนาขึ้นเลยซึ่งนั่นทำให้เป็นที่ถูกพูดถึงในแฟนบอลที่เวียดนามเป็นอย่างมากแต่บางกลุ่มก็ยังให้การสนับสนุนในการทำทีมของปาร์คฮังซอถึงแม้จะเป็นทีมเดียวในรอบสามคัดบอลโลกที่ยังไม่มีแม้แต่คะแนนเดียวซึ่งตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาโค้ชปาร์คคือกุนซือที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว แต่แฟนบอลนะฮะบางกลุ่มก็เห็นด้วยกับการแสดงความคิดเห็นของนักทัศนะลูกหนังโดยมองว่ารูปแบบการเล่นของโค้ชปาร์คนั้นไม่มีการพัฒนารูปแบบการเล่นเหมือนเดิมหากเป็นแบบนี้เวียดนามก็คงอยู่ได้เพียงเท่านี้ โดยจากการลงเล่นในรอบคัดเลือกโซนเอเชีย สี่ นัดที่ผ่านมารวมถึงรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาพ่ายแพ้มาแล้วถึง ห้า เกมติดต่อกันเสียไปมากถึง สิบสาม ประตูส่งผลให้เสียงของแฟนบอลที่เคยสนับสนุนเริ่มขาดหายไปอีกครั้งซึ่งหากเป็นเช่นนั้นอาจจะส่งผลไม่ใช่น้อยต่ออนาคตเป็นการเป็นกุนซือเวียดนามของปาร์คฮังซอและก็ประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยกับทางทีมชาติไทยในตอนนี้ก็เป็นได้นะเป็นว่างานนี้นะผมอนาคตของปาร์คฮังซอนะฮะเริ่มไม่แน่นอนอีกครั้งต้องลองดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ไม่หวั่นแม้อากาศจะหนาวไปหน่อยจตุรพัฒน์ลั่นพร้อมช่วยช้างศึกให้บรรลุเป้าหมายทั้งสามนัดนะ โดยจตุรพัฒน์สัจธรรมแบ็กซ้ายทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเผยตนเองและเพื่อนร่วมทีมพร้อมสู้ในทุกสภาพอากาศเพื่อทำผลงานให้ได้ตามเป้าหมายในทุกเกมโดยการเคลื่อนไหวในทีมแคมป์ทีมชาติไทยนะฮะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดทำศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศมองโกเลียได้ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกเพื่อจะเตรียมสู้ศึกในรอบคัดเลือกกลุ่ม เจ ซึ่งอยู่เริ่มสายกับทางมองโกเลียสปป.ลาวและก็มาเลเซียโดยเจ้าแม็กจตุรพัฒน์สัจธรรมแบ็กซ้ายของทีมช้างศึกชุดนี้ได้ให้สัมภาษณ์นะว่าดีใจครับที่ได้กลับมาที่นี่ที่มองโกเลียอีกครั้งฐานะนักเตะทีมชาติไทยแน่นอนว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างจะหนาวเย็นอุณหภูมิหลักหน่วยแต่ผมและเพื่อนร่วมทีมทุกคนมีความกระหายและอยากจะลงเล่นเพื่อทำเป้าหมายคือคว้าสามแต้มทั้งสามนัดที่จงได้อย่างไรก็ตามฝากแฟนบอลชาวไทยให้เป็นกำลังใจกับพวกเรากันด้วยนะครับ สำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอยู่ในกลุ่ม เจ ร่วมสายกับทางมาเลเซีย สปป.ลาว และก็มองโกเลีย ซึ่งมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย ทีมชาติไทยพบทีมชาติมองโกเลีย ยี่สิบแปด ตุลาคม เวลา สี่นาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย สปป.ลาว เจอกับทางทีมชาติไทย และวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย ทีมชาติไทยเจอกับทางทีมชาติมาเลเซียครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ไปให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ